โอ้โหเคี้ยวได้ละเอียดเคี้ยวข้าวก็ละเอียดเพราะว่าท้องอืดนะเคี้ยวไม่ละเอียดเนี่ยท้องอืด ค่ะ ท้องแล้วพอทำฟันเทียมแล้วท้องไม่อืด รากฟันเทียมมันเคี้ยวละเอียดเคี้ยวเหมือนฟันจริงเลยอ่ะ เหมือนฟันของเราแท้ๆเลยนะคะ ดีมาก
มันมันสะดวกมากกว่าทั้งการทำความสะอาดฟันนะครับ แล้วก็ดีมดีอย่างมากๆเลย บอกดีอย่างบอกไม่ถูกก็คือเหมือนเหมือนถ้าพูดถ้าพูดมากไปเดี๋ยวเขาบอกว่าโอยเอ่ออวยกันเยอะ คือได้ได้รับประทานอาหารที่อร่อยอร่อยอะครับ แล้วก็ไม่ไม่ต้องเป็นห่วงพะวงว่า ฟันมันฟันปลอมมันจะหลุดเข้าคอ หรือว่าฟันปลอมมันจะหลุดออกมาโชว์ตอนต่อหน้าเพื่อนๆอะไรเงี้ยครับ ก็ ทำให้มีความสุขมากครับ คือคืออยากให้ทุกท่านลองลองลองมาทำดูนะครับว่าทำแล้วมีความสุขจริง ๆ ครับ ก็คือสามารถใช้ชีวิต ได้แบบ เป็นคุณภาพชีวิตที่ดีจริง ๆ ครับ
ดีค่ะ ก็ใช้งานได้ปกติ คือ ไม่รู้สึกเลยว่าเรามี ของปลอมอยู่ในปาก เอาอย่างงั้นดีกว่า คือได้ใช้งานได้ได้ดีเหมือนกับฟันแท้ของเราเลยค่ะ
โอ้ผมประหลาดใจมาก คือมีความรู้สึกว่าเหมือนเหมือนฟันจริงเลย ประหลาดใจมาก ไม่คิดว่ามันจะ มันจะดีขนาดนี้ มันเหมือนของจริง ไม่ไม่มีความรู้สึกว่าเรามีฟันปลอมเลย พูดง่ายๆครับ
เหมือนกับฟันธรรมชาติเลยค่ะ เพราะว่าแข็งแรงทนทาน รับน้ำหนักได้ดี
ดีมากเลย
การดูแลรักษาก็เหมือนฟันปกติเลย
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดแขวแล้วสิได้กินส้มตำแซ่บๆอันนี้ กินผักกินหยังที่เฮาอยากกินน่ะ กินได้ทุกอย่าง แม่อยากกินส้มตำมาโดนแล้ว ความสุขของเฮามาหาความสุขให้เจ้าของเฮามาเฮ็ดเลยเนี่ยน้องๆพี่ๆน้องๆเด้อมาเฮ็ดแขวเพื่อสุขภาพของเฮาเฮาสิได้ยำข้าวยำหยังสะดวกสิได้บ่ต้องเป็นโรคกระเพาะ
กรดไหลย้อน
มาเฮ็ดเด้อพี่น้องหนุ่ย